โดยทางนายฮุนมานีได้มีการโพสต์ Facebook ซึ่งได้ออกมาตำหนิชาวเขมรว่าการกระทำดังกล่าวถือเป็นพฤติกรรมที่น่าอายและการเป็นเจ้าภาพที่ดีไม่สมควรทำแบบนี้ และนอกจากนี้นะครับนายฮุนมานียังได้กล่าวถึงการกระทำดังกล่าวว่าจะทำให้ภาพลักษณ์ของกัมพูชาเสื่อมเสียซึ่งจะไม่ใช่แค่คนไทยเท่านั้นที่จะมองมาไม่ดีแต่คนทั่วโลกก็จะมองมาไม่ดีเช่นกัน โดยนายฮุนมานีได้มีการโพสต์คำพูดไว้ว่า นี่เป็นการกระทำที่ไม่น่าเกิดขึ้นกีฬามีแพ้มีชนะ แต่ในฐานะเจ้าบ้านเราต้องดูแลเพื่อนต่างชาติที่เดินทางมาแข่งที่กัมพูชา ซึ่งเหตุการณ์ดังกล่าวสร้างความไม่พอใจเกิดขึ้นแก่ประเทศกัมพูชาของเราซึ่งสิ่งนี้ไม่ควรจะเกิดขึ้น ไม่ว่าใครจะมีส่วนร่วมก็ตามหรือแม้กระทั่งแสดงความคิดเห็นบนสื่อสังคมออนไลน์เราหวังว่าเหตุการณ์ดังกล่าวจะไม่เกิดขึ้นอีกซึ่งกัมพูชาทำงานหนักมากทั้งหัวหน้าส่วนราช